สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้คุณป้าพาทำเองแต่ไม่พาทำเองนะคะ แต่จะพามากินเองค่ะ ดูมาดูว่าป้าจะพามากินอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะ พามากิน นี่เลยค่ะ
อร่อยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ มีความเชื่อกันมาตั้งนานว่ากินวุ้นเส้นนั้นไม่ทำให้อ้วนจริงหรือเปล่า มาฟังกันเลยค่ะ วุ้นเส้นเป็นเส้นใสๆที่ทำมาจากถั่วเขียว แต่คนจะเชื่อกันว่าถั่วเขียวคือโปรตีนใช่ไหมคะ แต่กระบวนการทำวุ้นเส้นนั้นโรงงานเขาจะนำถั่วเขียวไปบดให้ละเอียดแล้วก็แยกออกมาเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนที่เป็นสีที่ไม่น่ากินนั่นคือโปรตีนล้วนๆเลย แต่ทราบไหมคะเขาเอาไปให้เป็นอาหารสัตว์ค่ะ ส่วนที่สีขาวๆน่ากินนั้นเอามาทำวุ้นเส้นให้พวกเรากินนี่แหละค่ะ ส่วนที่เป็นสีขาวจะเป็นคาร์โบไฮเดรตล้วนๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจึงมีแคลอรี่สูงอย่างแน่นอนนะคะ แม้ว่าในวุ้นเส้นจะให้คาร์โบไฮเดรตสูง แต่กลับมีค่าดัชนีของน้ำตาลต่ำ และไม่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นแต่อย่างใด ดังนั้นผู้ที่จำเป็นจะต้องควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด เช่นคนไข้ที่เป็นเบาหวาน หรือผู้ที่สูงอายุก็สามารถรับประทานวุ้นเส้นได้อย่างสบายใจเลยค่ะ วุ้นเส้นไม่มีกลูเตนนะคะ วุ้นเส้นนั้นเป็นหนึ่งในอาหารที่ไม่มีส่วนผสมของกลูเตน ทำให้ผู้ที่มีอาการแพ้กลูเตนนั้น สามารถรับประทานวุ้นเส้นได้อย่างปลอดภัยไร้กังวลเลยค่ะ ในวุ้นเส้นนั้นไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอล จึงเหมาะสำหรับการรับประทานเพื่อควบคุมน้ำหนักเป็นอย่างยิ่งนะคะ ไม่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดนะคะ โรคความดันโลหิตสูง หรือโรคเบาหวานเป็นต้นค่ะ และคนไข้ที่เป็นโรคไตวายเรื้อรัง คุณหมอจะแนะนำให้ทานอาหารที่ทำมาจากวุ้นเส้นนะคะ เนื่องจากว่าไม่มีโปรตีนนั่นเองค่ะ ในวุ้นเส้นยังมีใยอาหารสูงนะคะ ใน หนึ่งร้อย กรัมหรือ หนึ่ง ขีดจะให้ใยอาหารประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัม ซึ่งก็นับมาเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณใยอาหารที่คนเราควรจะได้รับในแต่ละวันนะคะ ใยอาหารนั้นนอกจากจะทำให้เรารู้สึกอิ่มท้องแล้ว ยังมีบทบาทสำคัญในการย่อยอาหารของเราด้วยนะคะ ช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับการย่อยอาหาร เช่นท้องอืดท้องเฟ้อ หรือท้องผูกเป็นต้นค่ะ ทุกครั้งที่เราทานวุ้นเส้นนั้นจะทำให้เรารู้สึกว่าอิ่มนะคะ เนื่องจากว่าเราจะต้องเอาเส้นไปแช่ในน้ำ มันก็จะอืดใช่ไหมคะ เส้นก็จะอืดแล้วก็นำไปทำให้สุกซะก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นในกินกินวุ้นเส้นในแต่ละมื้อนั้นจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มไว นั่นตรงนั้นจะเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักได้ด้วย เนื่องจากว่าเราก็ได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลจากแป้งวุ้นเส้นนั่นเองค่ะ
Duh.
เมื่อคำนวณแล้วการกินวุ้นเส้นหนึ่งมื้อก็จะให้พลังงานแค่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กิโลแคลอรี่เท่านั้น แต่กลับทำให้เรารู้สึกอิ่มพอๆกับการรับประทานข้าวสวยหนึ่งถ้วย ที่ให้พลังงานมากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ทีเดียวนะคะ นอกจากนี้ในวุ้นเส้นนั้นยังมีใยอาหารสูง ทำให้เรารู้สึกอิ่มได้นาน ช่วยย่อยอาหารอีกทั้งยังยังไม่มีไขมันวุ้นเส้นจึงนับได้ว่าเป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ ในการที่จะช่วยทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักและลดน้ำหนักได้อีกด้วยนะคะ
Duh.